ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลนะครับผม
ครับผม
เอาเมื่อนี้เฮามาอยู่กับคอกควายพ่อไก่นะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาเด้อพี่น้อง FC เด้อ
มาพบพ่อพบกันอีกแล้วเด้อ
ครับผม
ในวันที่1มือหมันมือนี่
ครับผมวันที่1เนาะครับเนาะ
มือหมันหมันมือนี่วันที่1 มิถุนายน2568
ครับผม
EP ที่ 47
ครับผม EP ที่
โอ้
47เนาะครับเนาะนี่แหละพี่น้องครับ
ย ลูกเพชรสยามที่พี่น้องนี่มาเบิ่งแน่นี่
เนี่ยพี่น้องครับเมื่อนี้ผู้ใดหมันกะ
มาเอาเพชรสยาม
มาซื้อควายไปเลี้ยงนะพี่น้องเด้อ
เป็นแม่ลูกเอ้า
ครับผมเป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะ
มือนี่ แม่น
เอาเบิ่งกับชุดที่หนึ่งเลยพ่อเอา
เอาแม่นี่ความสูงเป็น144บวกลบเด้อ
ตัวแม่เพิ่นนี่พี่น้องครับสูง144บวกลบเด้อพี่น้อง
เพิ่นผสมกับใบกับเพชรตะวันได้35มือเด้อพี่น้องนี่
ครับผมนี่ก็คือเป็นชุดแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ลูกครับผมซื้อ 2เอาไปรุ่น3เนาะครับเนาะ
แม่น เอาเบิ่งลูกก่อน แม่น
เนี่ยครับผม
ลูกนั่นลูกเพชรสยามเสกเข้า6 เดือนแล้วนั่น
พี่น้องครับลูกสาวของพ่อเพชรสยาม
เพราะไงนี่เพิ่นมักตะเพชร
ครับผมอายุ5 เดือนกว่าแล้วพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
ได้5 เดือนกว่าครับผมเนี่ย อู้พี่น้องครับเบื้องขานี่สูงแห้งพี่น้องครับ
เบิ่งโอ้ยกินหญ้าไหม กินหญ้าคักบ่
เนี่ยแล้วบัดนี้ตัวแม่เพิ่นเนี่ยพ่อ
แม่เพิ่นนี่ผสมกับไอ้ เพชรตะวันได้35มื้อเด้อถอย
ครับผมนี่ก็คือแม่เพิ่นนี่เพิ่นผสมไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
กับพ่อเพชรตะวันนี่ครับผมได้35 มือแล้ว
ขันเพิ่นตั้งท้องก็เป็นลูกตัวที่2เด้อตัวนั้นตัวแรก
ครับผมนี่ครับผมเป็นลูกตัวแรกของเพิ่นเนาะ
เปิดไว้59คะแนน
แม่นพี่น้องครับ59,000 บาทครับผม
59,000 เลย
แม่นนะผู้ใดถือเลขมือแรงเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าน
เนี่ยเป็นชุดซื้อ 2รุ่น3ครับแม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนพ่อ
ถือเลข สายทั้งอุทัยคนละครับผม
เป็นควายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ
ควายอุทัยสายอุทัย
นี่แหละพี่น้องครับถึงว่าเป็นแม่ควายสายอุทัยนี่เพิ่นสิให้เรื่องโครงสร้างครับผมเมืองพี่น้องครับ
แมนโค้งสั่งเบิ่งลูกเพิ่นรอดนั่น
โครงสร้างครับนี่เมืองตัวลูกเพิ่นครับ
5 เดือนกว่า6 เดือนนั่นเป็นไงมื่อเจ้าว่า
เนี่ยโอ้ยขานี่สูงเนาะพ่อเนาะ
อ๋อไง
เนี่ยครับผมเป็นควาย
ได้ขา
สีจังไงล่ะพี่น้องสีเหลืองทองไหมครับผมเนี่ย
สีเหลืองทองเลยดัดได้ลาบ
งามพี่น้องครับ
โอ้
ลูกสาวของพ่อ
ยคือจีดับ
เพชรสยามครับผมเนี่ย
รับรองไปไกลก็แม่ โอ้ย โอ้ย
เนี่ยพี่น้องครับ
โอ้ย
นี่ก็คือเพิ่นให้พลังน้ำนมคักขนาดเนาะพ่อเนาะ
โอ้
เนี่ยกินนมคักขนาดพี่น้องครับเนี่ย
ยคักบอมูเจ้าว่า ใกล้สิทำแม่แล้วขนาด5-6 เดือนนึงก็ได้พี่น้องเฮ้ย
ครับนี่เบิ้งพี่น้อง เนี่ยเบิ้งช่วงหน้าผากเพิ่นพี่น้องช่วงหัวช่วงอกครับผม
ตามใบเพิ่นละ เอ้า โอ้ยคักบอมูเจ้าว่า
เนี่ยเบิ้ง โอ้ยยืนเทียบกันพี่น้องครับ
เปิดไว้ 59
เนี่ย
อีกประมาณสัก50 ถึง 60เมื่อมูเจ้าก็ไปตรวจท้องไปรุ่นเอา นี่ตัวที่2อยู่ในท้องนี่เพิ่นติดบ่
ครับผมนี่ก็คือให้พี่น้องไปรุ่นต่อเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
เขาเปิดในราคาก็คือราคาเอาไปรุ่นละพี่น้องครับ
แมน
แต่ถ้าเพิ่นติดท้องแล้วนี่ก็อู้พี่น้องครับเนี่ย บ่อยากจะคิดว่าราคาเนาะก็ซ้ำถือเลขคนละพี่น้อง
ถือเลข ถือเลขอยู่ดอกมุเจ้าเอาควายไปเลี้ยง
<laughs> เนี่ยครับผมนี่เอาเบิ่งลูกเพิ่นจักหน่อยครับเนี่ย
ควายพี่น้องเอ้ยขันมีกำลังกับเฝ้าเสื้อ
ครับผม
ควายน่ะมันบ่ถือกไปกว่านี้ดอก
ครับ
เบิดถือกแล้วเบิดสุดแล้วลงสุดคักแล้ว
ครับผมนี่แหละผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะพ่อเนาะนี่ก็คือเป็นสายพัฒนาเนาะครับเนาะ
ฮะ เฝ้า เฝ้าแน่จักหน่อยขันมีกำลัง
ครับผมเนี่ย
นี่ละซื้อแม่ลูกกับเบิ้งลูกเพิ่นละเป็นตัวประกัน
ครับผมเอาเบิ้ง
ตัวสำคัญน้ำนั่น
ครับเอาเบิ้งหน้าตาแม่เพิ่นนะพ่อ เนี่ยพี่น้องครับเกิดจากแม่สายอุทัย
หัวหมอท้องคน
เนี่ยพี่น้องครับ
ตาแต้มนั่น้
โอ ย
แก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเห็นบ่
เนี่ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งหุ่นเขี้ยวหญ้าบ้ามบ้ามอยู่พี่น้องครับ อ่องข้อสองอ่องเด้อพี่น้องเด้อของเผาใหญ่ครับ
รุ่นพี่น้อง
เก็บเล็บกีบเท้านี่คือรับประกันเลยเนาะพ่อเนาะ
รับประกันดีมากกัก
แข้งขานี่ดีครับผมนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งช่วง โอ้ยหน้าอกลูกคนเป็นพี่น้องครับมาย้อนมาย่านดีแต่พี่น้องเอ้ย
พ่ อเพิ่นเป็นลันนี่ละ
<laughs> เนี่ยขวัญดีพี่น้องครับเบิ้งขวัญคูอยู่ทั้งพี่น้องครับ
ใหญ่ทอสร้างให้ลูกมาห่างทอแมวก็มีที่พี่น้อง อันนี้เฮาการันตีว่าผลงานลูกเพิ่นเนาะ
ครับผมเนี่ยเบิ้งเลยเลยครับแข้งขานี่สูงพี่น้องครับ
เอาลูกเพิ่นไป เป็นตัวยืนยันซะเนาะ
ครับผม
เอา ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง
เนี่ย ถ้าเป็นท่อนี่ก็เป็นท่อที่สองนะพี่น้องเด้อนี่ครับผมถ้าเป็นท่อนี่ก็เป็นท่อที่สอง
แม่น เอาเบิ่ง
ให้พี่น้องเป็นรุ่นต่อมือนี้เขาก็มีอยู่สองรายการเนาะพ่อเนาะ
สองรายการ
ให้พี่น้องเบิ่งซีนดนๆเนี่ยจักหน่อยก็ได้ครับเนี่ย
นะ มันกินหญ้าไปน้ำหญ้ากำลังหลายพี่น้องใหญ่ผู้อื่นมาเกี่ยวคักหลาย
<laughs>
ให้เจ้าของเอาใส่หญ้าเจ้าของนี่
เนี่ย โอ้
ซื้อควายไปเลี้ยงนี่
ยคุณพี่น้องครับ
ซื้อตะลูกข่อยก็ว่ามันคุ้มคักก็ละ50,000กว่านึงนี่
ครับพอเอาพ่อทวนจักรอบนะครับอันนี้เอา
เอาควายแม่นี่เด้อความสูง144บวกลบเด้อ
ครับผม
สถานะเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นผสมกับเพชรตะวันได้35มื้อ
ครับ
อีก50ถึง60มื้อเจ้าหมูเจ้าไปตรวจท้องไปรุ่นเอา
ครับผม
ลูกเพิ่นนี่6 เดือนนั่นน่ะสิเขา6 เดือนแล้วลูกเพชรตะวันมีใบมีหลอดเด้อ
ลูกของพ่อเพชรสยาม
เพชรสยามอันนี้เพชรตะวัน
นี่แหละพี่น้อง เจ้าของเก่าเพิ่นก็อยากผสมซาจักหน่อยอยู่พี่น้องครับก็คือเป็นผู้เฒ่าเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าก็ตามที่จริงนี่
พวกไปซื้อมา
ฟ้าแม่ใหญ่เขาเจ้าก็บ่ผสมเร็วดอกก็ ให้เพิ่นส่งนมลูกให้เพิ่นเต็มที่ก็จังซี่ล่ะ
แม่นครับผมแต่ตามที่จริงเฮากับลูกจัก5-6 เดือนเฮาก็จังผสมเนาะ
แม่น เพราะว่ามันตกปีละโตอยู่คือเก่า
ครับผมนี่ก็คือเพิ่นสิ
นั่นล่ะมะ
ได้ส่งน้ำนมลูกเพิ่นได้เต็มที่เนาะพ่อเนาะ
แม่น ส่งนมลูกเพิ่นจังสั่นแล้วจังซี่แล้วนี่
ครับผม เนี่ย
จังซี่แล้วนี่
ครับผมแต่
นั่นเห็นบ่ลูกเพิ่น
ถ้าเป็นลังโตนี่ก็คือถ้าเพิ่นท้องแล้วเพิ่นสิบ่ค่อยอยากให้ลูกกินนมเด้อพี่น้อง
แม่น
เพิ่นสิบ่ค่อยอยากให้ลูกกินนมครับ
ครับ เอา อังแต่ละพี่น้องเปิดไว้
ครับผม
59กล้วยโคมนี่เนาะ
ครับผม59,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
เอาเบิ่งกับชุดต่อไปเลยพ่อ
ครับ
ครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
อ้าวควายไอ้สาวฟันน้ำนมระบาดนี่
ครับผมเป็นแม่สาวฟันน้ำนม
พญายไก่เอาแม่สาวมาเปิดเนี่ยสั้น
ครับ
ได้มาแล้วลูกสาวเจ้าไหมอายุเพิ่น14 เดือนเด้อ
แม่นพี่น้องครับลูกสาวของเจ้าไม้
สูง135บวกลบเด้อพี่น้องโอ้ย
ครับผมอายุ 14 เดือนนี่พี่น้องครับส่วนสูง135 บวกลบด้วยพี่น้องเด้อ
ว้า คักคักคักกล้วยตัวนี้ไป
พี่น้องครับ
แนะนำเลย
แม่เพิ่นนี่เป็นสายทางไหนเนาะ
สายอุทัยสายอุทัย
ครับผมเนี่ยพี่น้องครับเกิดจากแม่สายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เป็นควายที่โค้งสร้างไงพี่น้องครับกระดูก
งามงามงามพี่น้องงามงาม
เนี่ย
กล้วยโตน
เพิ่นยังบ่ทันได้อยากเป็นเสือกปานใดเนาะพ่อเนาะ
แมนแมน
ก็คือเจ้าของเก่าเพิ่นก็สนตะพายไว้แหละพี่น้องแต่ว่า
แมนแมนแมนหมู่ข่อยมาเปลี่ยนเสียกก็ไว้ซิ
ครับเพิ่นหิงบ่ค่อยได้จับเนาะพ่อ
โอ้ยเจ้าน้ำนมอยู่เด้อพี่น้องนี่
ครับ
ลูกสาวเจ้าไม้
เป็นลูกสาวของเจ้าไม้อายุ 14 เดือน
คัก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 กล้วยแม่นางน้อยตัวนี้แข้งขาก็ดี
โอ้ยพี่น้องเบิ่งหน้าเขาพี่น้องครับเขาบักใหญ่เลยเนาะพ่อเนาะ
เปิดไว้29 คะแนนเด้อ
29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
แม่น เอา
ผู้ใดที่กำลังมองหาแม่สาวน้อยพันธุกรรมดีๆพี่น้องครับนี่แหละครับผมบ่ควรพลาดพี่น้องครับเบิ่งหน้าตาครับ
โอ้ขาใหญ่ขาเงาวดีเว้ยกล้วยน้อยแม่นี่
สีนี่เป็นสีดอกเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ
สีดอกเหล้า
สีดอกเหล้า
งามงามพี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยง
ครับเอาพ่อจับเบิ่งหน้าตาเพิ่น
หาของใส่เงินเฮาเนาะ
ครับผม
เอาไปเลี้ยงแต่แดนน้ำก้นซุ่มใหญ่ๆ
ครับ พี่น้องครับเบิ่งกับหน้าตาพี่น้องครับเบิ่ง
ตาแต้ม
พี่น้อง
แก้มเจ้ากระจ้ำ
เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งช่วงอกพี่น้องครับ
เบิ่งขาผู้หลุด
ขาใหญ่พี่น้องครับกีบเล็บกีบเท้านี่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งขาข่อยใส่กันนี่
เทียบเลยพี่น้องครับ
เบิ่งขาข่อย
เนี่ยกล้วยน้อย 14 เดือนเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
อืม
ปาดเบิ่งหน้าตาบ่นี่พี่น้องครับเนี่ยพ่อก้มหน้าเพิ่นลงจังหน่อยนะครับนี่พี่น้องครับ
โอ้ย บ่หมอหัวหมอท้อง
เขาบักใหญ่เลยพี่น้องเด้อ
ไปหูงอนฟันไปหาย้อนหาเตยอยู่ดิ
เขาใหญ่พี่น้องครับเบิ่งเป็นกล้วยที่ลำตัวยาวพี่น้องครับ
อนาคตดีขนาดพี่น้องกล้วยแม่นี่เป็น
เบิ่งหางครับ
แนะนำ
พุ่นน่ะหางพี่น้องครับที่สำคัญละอีกหม่องหนึงนะพ่อเนาะ
แม่นหางงาม
คือหางเพิ่นหลายพี่น้องครับหางหลายดี
เอา
หางหลายๆไทยใหญ่ๆครับ
เอาเปิดไว้29 คะแนนเท่านั้นละปั่นพี่ปั่นน้องไปเลี้ยงซ้ำหญ้าหลายเบิ่งหญ้านี่ล่ะ
ครับ พี่น้องครับเบิ่งการกินหญ้าพี่น้อง
หญ้ากำลังหลายฝนก็ตกดีพุ่น
ครับ 29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
สาวเจ้าไม้
แม่น
เนี่ยกับพันธุกรรมดีๆพี่น้องครับ เอามาแบ่งปันพี่น้องมื้อนี้นี่แหละพี่น้องครับ
โอ้งามงามพี่น้องนี่
พูดนะ
ว่าโอเคเป็นไงสอนเลยล่ะไป
ครับผม
เอา
สะดวกก็มาเบิ่งตัวจริงเนาะพ่อเนาะ
แม่นมาเบิ่งตัวจริงเลย
ครับผมเขามาเบิ่งตัวจริงได้ที่บ้านกระนวนเด้อพี่น้องเด้อบ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเนาะครับ
แม่นคันนี้ยกสุดไปเลยกะสิมี
อืม
กะสิได้ส่วนลดหลายเติบคือว่าละ
ครับผม เนี่ย
เอา
เอาพ่อฝาก FC นะครับบัดนี้เอา
เอาขอบบุญขอบคุณ
ครับ
ไปขอบบุญขอบคุณได้หลายเด้ออีพ่อเออบ่าวเก๋โอ้ยมันดิมันดิว่าข่อยละ
ครับผม ครับ
อีพ่อบ่าวเก๋กับพ่ออีเด้ออำเภอพิบูลมังสาหารเอาแม่ลูกหางขาวไปละ
ครับผม ครับ
แม่เพิ่นหางขาว
อืมครับ
แต่ว่าเพิ่นมักคักหลายอีพ่ออีบ่าวเก๋
ครับผมกะโทรมาสอบถามกับหลายคนอยู่เนาะพ่อเนาะ
หลายอีหลีข้อยก็คิดว่าสิบ่มีคน มากับข่อยบ่น้อ ว่าซั่น บัดโทรมาหลายตัวละพี่น้อง
<laughs>
เอาบ่าวเก๋เด้อ เอาไปเป็นหลายตัวแล้วล่ะ
ครับผม
เออ ให้ค้ำให้คูณ เอาเงินแสนเข้าบ้าน เอาเงินล้านเข้าเฮือนเจ้าเด้อ อีพ่ออีเอ้ย
ครับ
เอาจั่งซั่นละ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ทุกการติดตามเนาะ
ครับผม เอา เกิดจังใดกะพี่น้องผู้ใดถืกเลขถืกหวยมื้อแลงเนาะ
เออ
กะนี่แหละพี่น้องครับ
โชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คนพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาควายเนี่ยมันบ่ถืกไปกว่านี้อีกหรอกพี่น้อง
ครับผม
ให้ฟ้าวตัดสินใจเด้อ
ครับผม เฮากะเลือกหม่องที่เฮาไว้ใจได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ในการซื้อขายกัน
ครับ
แต่ว่าทางฟาร์มเฮาก็รับประกันตำหนิทุกอย่าง
แม่น
นี่แหละพี่น้องครับ การรับประกันของเฮาก็ยังคือเก่า รับประกันท้อง รับประกันตำหนิทุกอย่างแหละพี่น้องครับ นี่ เอา มักตัวใดก็โทรเข้ามาสอบถามนะพี่น้องเด้อ
ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้ครับผมมีอย่างหลายเนาะครับ
ครับ
ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ